ดีค่ะอ่ะ ดูอีกทีนะคะ คุณแม่ต้องสวยให้ครบ เมื่อกี้ไปโกกผมมาแล้วนะคะ อ่ะ มาไลฟ์กันตรงที่ จี้อะไรนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคุณวาว
กระดาษเนื้อค่ะ
กระเนื้อจ้า เดี๋ยวขอดูยกยกแป๊บหนึ่งมันไม่เห็นไม่เห็น ดูนะคะดำๆอย่างนี้นะคะ กระเนื้ออ่ะคุณคุณปาวจี้ จะให้หายแวบไปกับตา หายแวบไปกับตานะคะเบาๆนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเพียวสกินจากเกาหลีนะคะ คือหายแวบไปกับตาเห็นไหมคะ เห็นชัดไหมนี่ค่ะ นิดหนึ่งค่ะคุณแม่นิดหนึ่งอ่า
เสร็จแล้ว
หายแวบไปกับตาเลยนะคะ ถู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 ออกเลย เห็นไหมคะ มันจะเป็นกระเป็นผื่นๆปื้นๆขึ้นมา เรียบร้อยค่ะนะคะเห็นไหมคะ
ออกแล้ว
เช็ดออกให้หมดตรงกล่องตรงนี้เห็นไหมข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำเช็ด
ไม่เป็นมาไว้แม่อีกเที่ยวนึง
เอาอ่า อ่าค่ะ เช็ดเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ที่เป็นดำๆอยู่เมื่อกี้หายไปกับตาเลยค่ะ ที่ต้องทายาเนาะใช้บีเบนเทน First Aid นะคุณเปาเนาะใช้บีเบนเทน
ใช่ค่ะ
First Aid ค่ะ เช็ดค่ะ เช็ดอีกทีหนึ่งใช้บีเบนเทน First Aid นะคะ ตัวนี้คือจี้ได้เลย เรารับกะจี้ด้วย จี้กะ จี้ไฝติ่งเนื้อ ขี้แมลงวันนะคะ หูดนะคะ มาได้เลยบางคนชอบเป็นแบบติ่งเนื้อที่คอนะเต็มไปหมดเลยนะ
ติ่งใสๆเล็กๆขาว
ติ่งแบบเยอะๆเลย
<laughs> อันนี้โทษของแม่ออกได้ไหม
โอ้ยออกได้หมดค่ะเนี่ยออกได้หมด
ๆออกได้ไฟนะ
เอาออกไปเขาเรียกเออออกให้แม่ก็เอา
เลยเอาได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จี้ได้หมดเลยขอโทษนะคุณคุณแม่คุณแม่
เอาที่เขาเรียกเขา
ต้องใส่ยาชา
คะโทษที เห็นไหมคะคิ้วคุณแม่สวยแล้ว ฝั่งนี้ก็จี้ออกหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้คุณแม่จะมาสักปากนะคะ <laughs> คุณแม่จะสวยใหญ่แล้วปกติกลัวมาก ตอนนี้ไม่กลัวแล้วคุณแม่นะคะ ใครสนใจจี้ไฝจี้กะหูดติ่งเนื้อทักเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวคุณปาจะจี้ต่อใช่ไหมเดี๋ยวใส่ยาชาอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นที่กี่บาทห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเม็ดเล็ก
เม็ดเล็กๆห้าสิบบาทถึงห้าร้อยบาท แล้วแต่จำคือความขนาดใหญ่ของเม็ดเม็ดไฝเม็ดกะนะคะ คือกะติ่งเนื้อหูดขี้แมลงวันนะคะใส่ยาชาได้จากผู้ปลาใส่ยาชาเลยใส่ยาชาได้เลยนะคะใครใครสนใจนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาอุดรธานีนะคะ ใครอยากจี้กะติ่งเนื้อหูดขี้แมลงวัน หรือเติมไฝโง่เฮงสักลายมือกับอาจารย์นกแก้ว แล้วก็พี่ตุ๊กอาจารย์ครูปาวทักเข้ามาได้เริ่มที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะทำไมใช้ทาก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาสักกันอีกทีขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ